สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูเสาวลักษณ์วรครบุรีเช่นเคยนะคะสำหรับ EP ที่ 5 คุณครูก็จะพานักเรียนหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูกันค่ะ นักเรียนคะ รูปสี่เหลี่ยมคางหมูอาจจะมีหลายชนิด แต่สูตรในการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู จะเหมือนหรือแตกต่างกันหรือไม่ นักเรียนต้องติดตามรับชมคุณครูในเรื่องที่คุณครูจะเล่าต่อไปนะคะสำหรับเรื่องนี้คุณครูมีจุดประสงค์เพื่อ ให้นักเรียนอธิบายเกี่ยวกับการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ให้นักเรียนสามารถหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมคางหมูได้ และเห็นคุณค่าของการนำความรู้เรื่อง การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูไปใช้นะคะ เรามาดูรูปสี่เหลี่ยมคางหมูกันค่ะนักเรียน ถ้าคุณครูนำรูปสี่เหลี่ยมคางหมูหนึ่งรูปนะคะ วางลงในช่องตารางที่คุณครูสร้างขึ้น แล้วจากนั้นคุณครูทำการ Copy อีกภาพหนึ่งขึ้นมา โดยให้มีขนาดเท่ากับรูปต้นฉบับเลย และวางลงในทิศทางตรงกันข้ามในตารางต่อนะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าเมื่อคุณครูวางรูปสี่เหลี่ยมคางหมูสองรูปลงในตารางนะคะ จะเกิดภาพใหม่ก็คือสี่เหลี่ยมชนิดใดเกิดขึ้นคะนักเรียน เก่งมากค่ะ ถ้าใครตอบว่าสี่เหลี่ยมด้านขนาน ถูกต้องเลยนะคะนักเรียน ภาพที่เกิดขึ้นใหม่ที่นักเรียนเห็นตรงนี้ก็คือ สี่เหลี่ยมด้านขนาน นั่นหมายความว่า รูปสี่เหลี่ยมคางหมูสองรูป เท่ากับสี่เหลี่ยมด้านขนานหนึ่งรูปนั่นเองค่ะ ทบทวนพื้นที่การหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานกันนะคะ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับความสูงคูณความยาวฐาน แต่ ในเมื่อเอารูปสี่เหลี่ยมคางหมูสองรูปมาต่อกันแล้ว เกิดเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน นักเรียนคิดว่าสูตรในการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู จะเกี่ยวกับสูตรการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานหรือเปล่าคะ นักเรียนลองคิดดูค่ะ เรามาเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานและสี่เหลี่ยมคางหมูกันค่ะนักเรียน สรุปก็คือ สี่เหลี่ยมคางหมูสองรูปต่อกันเท่ากับสี่เหลี่ยมด้านขนานหนึ่งรูป หรือ สี่เหลี่ยมด้านขนานหนึ่งรูป เท่ากับสี่เหลี่ยมคางหมูสองรูปนั่นเองนะคะ นั่นหมายความว่า ถ้าเราต้องการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู ย่อมต้องเท่ากับครึ่งหนึ่งของพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนาน จริงไหมคะ นักเรียนดูตรงนี้เลย สี่เหลี่ยมคางหมู2รูป คือสี่เหลี่ยมด้านขนาน1รูป ดังนั้นถ้าเราต้องการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู1รูป ก็ย่อมต้องเป็นครึ่งหนึ่งของพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานใช่ไหมคะ ชัดเจนเลยค่ะ นี่ไงคะ ที่เราแบ่งออกนะคะ เพราะฉะนั้น พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูจึงเท่ากับนะคะเศษ1ส่วน2คำว่าเศษ1ส่วน2ก็คือครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ ครึ่งหนึ่งคูณความสูง ความสูงก็คือเป็นสูตรเดิมที่มาจากสี่เหลี่ยมด้านขนานตรงนี้นะคะ ความสูง ดูได้จากรูปภาพค่ะนักเรียน ความสูงก็คือเส้นที่ลากจากจุดยอดมุม ด้านใดด้านหนึ่งลงมาตั้งฉากที่ฐานนะคะ ตรงนี้คือความสูงค่ะ และคูณผลบวกด้านคู่ขนาน แต่สี่เหลี่ยมด้านขนานมันคือความยาวฐาน ไปดูกันค่ะว่ามันคืออะไร ความยาวฐานคือเส้นสีเหลืองต่อกับเส้นสีแดง อันนี้คือความยาวฐานนะคะ ซึ่งในขณะที่เราจับยกเส้นสีแดงนะคะ ที่อยู่ตรงนี้ขึ้นไปด้านบน ปรากฏว่าเท่ากันกับด้านบนของสี่เหลี่ยมคางหมู เพราะฉะนั้นเส้นสีเหลืองที่ต่อกับเส้นสีแดงที่เป็นความยาวฐาน เพียงแค่เราย้ายเส้นสีแดงขึ้นมาข้างบน มันก็จะเป็นส่วนของเส้นส่วนของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู แต่เมื่อเส้นสีแดงอยู่ข้างบน และเส้นสีเหลืองอยู่ข้างล่าง เราจึงเรียกชื่อใหม่ว่า ด้านคู่ขนานค่ะ แต่ถามว่าความยาวยังเท่าเดิมไหมคะ เท่าเดิมแน่นอนค่ะ เพราะความยาวฐานตรงนี้ข้างล่าง กับเส้นที่ย้ายขึ้นไปข้างบน ย่อมมีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นความยาวฐานตรงนี้จึงใช้คำพูดใหม่ว่า ผลบวกด้านคู่ขนานนั่นเองค่ะ สรุปก็คือ สูตรในการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณความสูง คูณผลบวกด้านคู่ขนานนั่นเองค่ะ อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง งงมาซะตั้งนานใช่ไหมคะ ต่อไปนักเรียนได้สูตรในการคำนวณหาพื้นที่แล้ว เราไปคำนวณกันเลยค่ะ นักเรียนโจทย์ปัญหาคุณครูมาแล้วค่ะ ให้นักเรียนหาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู WINY นะคะ โดยใช้สูตรเศษ1ส่วน2คูณความสูงคูณผลบวกของด้านคู่ขนาน ตอนนี้ให้นักเรียนลองเดา คุณครูเชื่อว่าหลายคนเห็นคำตอบแล้วใช่ไหมคะ ไปดูกันต่อเลยค่ะ เศษ1ส่วน2นะคะ เราแทนค่าลงในสูตรเศษ1ส่วน2ความสูงในรูปภาพคือเท่ากับ4นะคะ และผลบวกของด้านคู่ขนานคืออะไร ด้านคู่ขนานก็คือด้าน WI 5 เซนติเมตร และด้าน YN 8 เซนติเมตร ดังนั้น 4 เศษ1ส่วน2คูณ4คูณในวงเล็บ5บวก8นะคะ และเกิดการตัดทอนค่ะ 2 ตัดทอนกับ 4 2 หาร 2 ได้ 1 นะคะ 4 หาร 2 ได้ 2 นะคะ เราทำการตัดทอนค่ะ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าเมื่อตัดทอนเสร็จแล้ว 2 ที่เหลือข้างบนตรงนี้นะคะ คูณกับ 13 จึงเท่ากับ 26 ตารางเซนติเมตร ดังนั้นพื้นที่ รูปสี่เหลี่ยมคางหมู WINY จึงมีค่าเท่ากับ 26 ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ มาประลองฝีมือกันอีกข้อกันเลยค่ะนักเรียน สี่เหลี่ยมคางหมูรูปนี้ชื่อ CAKE นะคะ ให้นักเรียนได้ทดลองหา พื้นที่กันเลยค่ะ เศษ1ส่วน2คูณความสูงคูณผลบวกของด้านคู่ขนานนะคะ เศษ1ส่วน2เลยค่ะจากสูตรคูณความสูง ความสูงของรูปนี้คือด้าน CA เท่ากับ6เซนติเมตรนะคะ ส่วนผลบวกด้านคู่ขนานคือในวงเล็บ 6.5 คูณ 8.4 ด้านคู่ขนานคือด้าน CE 6.5 และด้าน AK 8.4 ค่ะ เราตัดทอนในตัวเลขที่สามารถตัดทอนลงได้ให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำน้อยลงนะคะ2หาร2ได้1 6หาร2ได้3นะคะ ดังนั้นตรงนี้จึงมีค่าเหลือเท่ากับ 3 คูณในวงเล็บนะคะ 6.5 บวก 8.4 ก็คือ 14.9 ดังนั้น 3 คูณ 14.9 เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เท่ากับ 44.7 ตารางเซนติเมตรนะคะ นั่นหมายความว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู CAKE มีพื้นที่เท่ากับ 44.7 ตารางเซนติเมตรนั่นเอง นักเรียนสามารถหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมคางหมูได้คล่องกันหรือยังคะ ถ้าหาได้คล่องกันแล้วคุณครูมีอีกหนึ่งคำถามที่อยากให้นักเรียนตอบกันค่ะ นักเรียนดูรูปภาพกันเลยค่ะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าสี่เหลี่ยมคางหมูรูปนี้ มีอะไรที่ ให้นักเรียนสังเกตได้บ้างที่เป็นลักษณะที่แปลกขึ้นมา ใครที่บอกคุณครูว่า เกิดการแบ่ง นะคะ ถูกต้องเลยนะคะ สี่เหลี่ยมคางหมูรูปนี้มีเส้นทแยงมุมเกิดขึ้นที่เส้น EA พอมีเส้นทแยงมุมเกิดขึ้น เกิดว่าสี่เหลี่ยมคางหมูรูปนี้มีรูปเลขาคณิตชนิดใดเกิดขึ้นคะ ถูกต้องเลยนะคะ มันคือรูปสามเหลี่ยมสองรูปชัดเจนมากเลยค่ะนักเรียนแบ่งสีคนละสีเลยค่ะ ดังนั้นจากที่นักเรียนได้คำนวณหาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู โดยใช้สูตรเศษ1ส่วน2ความคูณความสูงคูณผลบวกของด้านคู่ขนานแล้ว เท่ากับ 44.7 ตารางเซนติเมตร นักเรียนคิดว่าถ้านักเรียนคำนวณหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูรูปนี้จากการใช้สูตรการหาพื้นที่สามเหลี่ยมจะได้ผลลัพธ์เท่ากันหรือไม่ นักเรียนลองคำนวณช่วยคุณครูกันค่ะ เริ่มจากพื้นที่ของสามเหลี่ยม ACE ACE นะคะ ซึ่งสูตรการหาพื้นที่สามเหลี่ยมลืมกันหรือยังคะ คืออะไรเอ่ย เศษ1ส่วน2คูณสูงใช่ไหมคะ สูงคือ 6 คูณความยาวฐาน ความยาวฐานรูปนี้คือ 6.5 ค่ะ บวกนะคะ บวก พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม AEK ค่ะ สามเหลี่ยม AEK ก็คือเศษ1ส่วน2คูณสูงก็คือ 6 ความสูงต้องเท่ากันนะคะนักเรียน เพราะความสูงคือจุดที่ลากจากจุดยอดลงมาตั้งฉากที่ฐานนะคะ ตรงนี้ต้องเท่ากันนะคะ คือ 6 คูณ 8.4 ความยาวฐานของ AEK ก็คือ 8.4 เรามาดูในวงเล็บที่ 1 พื้นที่สี่เหลี่ยม AEC เราเท่ากับ 19.5 นะคะ และพื้นที่สามเหลี่ยม AEK ของเราเท่ากับ 25.2 เมื่อนำพื้นที่ของสามเหลี่ยมทั้งสองรูปมาบวกกันเท่ากับ 44.7 ค่ะนักเรียน อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เองใช่ไหมคะ เห็นไหมคะว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูเรานอกจากจะใช้สูตรของมันเองที่ในการคำนวณแล้ว เรายังสามารถคำนวณหาพื้นที่ได้จากการแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูป แล้วมาบวกกันเพื่อหาพื้นที่ก็มีผลลัพธ์เท่ากันเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การหาพื้นที่โดยรูปสี่เหลี่ยมคางหมูของคุณครูนะคะ ก็จบแล้ว ขอให้นักเรียนได้ติดตามรับชมรับฟังและเรียนรู้กับคุณครูนะคะ โดย YouTube ช่องครูหนูบ้านนามหานครนะคะ อำนวยการสอนโดยนายธงชัยสุขสม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาก้านเหลือง สนับสนุนโดยนายยงยุทธพรหมแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 สำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนนะคะ และเจอกัน EP หน้ากันค่ะ สวัสดีค่ะ